เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนพฤติกรรมของคนเราจริง ๆ แล้วเราจะวัดสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า อย่างเช่น ความพึงพอใจ แรงจูงใจ หรือความภักดีต่อแบรนด์ได้ยังไงกัน ในเมื่อสิ่งเหล่านี้มันจับต้องไม่ได้ แล้วเราจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นข้อมูลที่เอามาวิเคราะห์ได้ยังไงล่ะครับ โอเค งั้นเรามาลองดูโจทย์ที่มันแคบลงมาอีกนิดนึงก็ได้ครับ สมมติว่าเราอยากจะวัดแนวคิดที่เป็นนามธรรมมากๆ อย่างการเรียนรู้ด้วยการนำตนเองของนักเรียน เราจะทำยังไงดีล่ะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้เลยนะ แต่กลับเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆ ต่อความสำเร็จในการเรียนรู้ของคนคนหนึ่งเลย และเพื่อให้เราเห็นภาพกันชัดๆ นะครับ วันนี้เราจะมาเกาะติดกรณีศึกษาหนึ่งไปด้วยกันเลย โมเดลการวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเขาพยายามจะหาคำตอบให้ได้ว่า ตกลงแล้วมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ด้วยตัวเองของนักเรียนมัธยมปลาย เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ในส่วนแรกนี้เนี่ยเราจะยังไม่โดดไปที่เรื่องสถิติยากๆนะครับ แต่เราจะมาทำความเข้าใจตัวปริศนากันก่อน ก็คือพฤติกรรมมนุษย์ที่มันซับซ้อนเนี่ยแหละครับ และนี่ก็คือพระเอกของเราในวันนี้ครับ PLS-SEM ชื่อเต็มๆของมันก็คือ Partial Least Square Structural Equation Modeling โอ้โห ชื่อยาวมาก ไม่เป็นไรครับ คิดซะว่ามันคือเครื่องมือสุดเทพ ที่นักวิจัยเขาใช้ไขปริศนาที่ซับซ้อนพวกนี้นี่แหละครับทำให้เราสามารถวัดสิ่งที่มองไม่เห็นได้ โอเค ตอนนี้เรามีปริศนาแล้ว เรามีเครื่องมือแล้ว แล้วไงต่อ ในส่วนนี้ล่ะครับ เราจะมาดูกันว่าเจ้า PLS-SEM เนี่ย มันทำงานยังไง ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเป็นเหมือนกับนักสร้างแผนที่มือฉมังเลย ที่กำลังจะพาเราไปสำรวจดินแดนที่ยังไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน มาดูหน้าตาแผนที่ฉบับสมบูรณ์กันหน่อย นี่แหละครับ โมเดล PLS-SEM มันโชว์ให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดเลยนะ ว่าข้อมูลที่เราเก็บมาได้ อย่างเช่นคำตอบในแบบสอบถามต่างๆ เนี่ย มันถูกจัดกลุ่มทางซ้ายมือยังไง เพื่อสร้างเป็นแนวคิดที่ใหญ่ขึ้นมา แล้วจากนั้นแนวคิดพวกนั้นมันเชื่อมโยงกันยังไง ทีนี้ในแผนที่เนี้ยมันมีส่วนประกอบหลักๆ อยู่ 2 ส่วนครับ ส่วนแรกเรียกว่า outer model ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ มันก็เหมือน list วัตถุดิบอะครับ ที่บอกเราว่าแนวคิดแต่ละอย่างเนี่ยมันประกอบร่างมาจากอะไรบ้าง ส่วนที่ 2 เรียกว่า inner model อันนี้ก็เหมือนสูตรอาหารเลย ที่โชว์ให้เราเห็นว่าวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยมันทำปฏิกิริยากันยังไง ส่งผลต่อกันยังไง แต่ว่าชีวิตจริงมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเสมอไปใช่ไหมครับ บางทีสูตรอาหารของเรามันก็ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยคำถามวิจัยบางเรื่องเนี่ยมันมีชั้นเชิง มีความซับซ้อนซ่อนอยู่ข้างในอีก ซึ่งนี่แหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาดูกันในส่วนต่อไป อ่ะ ลองดูภาพนี้เทียบกันนะครับ ทางซ้ายเนี่ยคือโมเดลธรรมดาธรรมดาทั่วไป ตรงไปตรงมา แต่ดูทางขวาสิครับ อันนี้น่าสนใจกว่าเยอะเลย นี่คือสิ่งที่เรียกว่าโมเดลลำดับชั้นสูง หรือ High Order Model ซึ่งเราจะใช้มันก็ต่อเมื่อ แนวคิดใหญ่ ๆ ของเราเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาจากแนวคิดย่อยๆ หลาย ๆ ตัวมารวมกัน มันเหมือนกับว่ามีโมเดลเล็ก ๆ ซ้อนอยู่ในโมเดลใหญ่อีกทีหนึ่งเลย แล้วพอเจอกับโมเดลที่มันซับซ้อนมีหลายชั้นแบบนี้แหละครับ นักวิจัยก็จะมาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นทางแยกสำคัญเลย การตัดสินใจตรงจุดนี้เนี่ยบอกเลยว่าเปลี่ยนโฉมหน้าของแผนที่ทั้งหมดได้เลยนะครับ ทางแยกที่ว่าก็คือ การต้องเลือกระหว่าง 2 วิธีหลักๆ ในการวิเคราะห์ข้อมูลครับ ซึ่งแต่ละทางเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป ดังนั้นการเลือกให้ถูกเนี่ยสำคัญมากๆเลย และนี่ก็คือชื่อของสองเส้นทางนั้นครับ วิธีแรกคือ disjoint two stage และอีกวิธีคือ embedded two stage แหมชื่ออาจจะฟังดูวิชาการไปหน่อยนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่าว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ มาเริ่มกันที่ทางแรกก่อนเลย วิธี disjoint two stage ครับ วิธีนี้เนี่ยเขาจะวิเคราะห์แบบแยกส่วนกันเลยทำเป็น 2 สเต็ปชัดเจน ข้อดีก็คือผลที่ได้มันจะเคลียร์มาก แม่นยำสูงปรี๊ดเลย แต่ข้อเสียก็มีนะ คือมันจะใช้เวลานานกว่า แล้วก็มีขั้นตอนที่อาจจะดูซับซ้อนกว่าหน่อยนึง โอเค แล้วอีกทางเลือกล่ะ ก็คือวิธี embedded two stage ครับ วิธีนี้จะรวบตึงเลย คือทำขั้นตอนวิเคราะห์ทั้งสองส่วนไปพร้อมๆ กันในทีเดียว แน่นอนว่ามันก็จะเร็วกว่า มีประสิทธิภาพกว่า เหมาะกับงานที่แบบต้องแข่งกับเวลา แต่มันก็ต้องแลกมากับความแม่นยำที่อาจจะลดลงไปนิดหน่อย แล้วก็ต้องคอยระวังว่าวัตถุดิบของเรามันจะซ้ำซ้อนกันเกินไปหรือเปล่า ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดเลยครับ อย่างวิธี disjoint เนี่ยจะเหมาะกับโมเดลที่เรียกว่าแบบสะท้อนหรือ reflective นะครับ คือเป็นโมเดลที่ตัวชี้วัดต่างๆ มันเป็นแค่ผลสะท้อนของแนวคิดหลักออกมา ในขณะที่วิธี embedded เนี่ยจะเหมาะกับโมเดลแบบก่อรูปหรือ formative มากกว่า คือตัวชี้วัดมันเป็นตัวสร้างหรือก่อให้เกิดแนวคิดนั้นขึ้นมาเลย นอกจากนี้ก็จะเห็นว่ามันต่างกันเรื่องความยืดหยุ่นกับกระบวนการด้วย เอาล่ะ เราคุยเรื่องทฤษฎีกันมาพอสมควรแล้วเนอะ ได้เวลากลับไปที่เคสของเรากันดีกว่าครับ ไปดูกันเลยว่าพอเอาวิธีพวกนี้ไปใช้จริงแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น มาครับ มาถอดรหัสผลลัพธ์กัน ดูซิว่าข้อมูลมันกำลังเล่าเรื่องอะไรให้เราฟัง และนี่ก็คือผลลัพธ์สุดท้ายครับ แผนที่ฉบับสมบูรณ์จากกรณีศึกษาของเราจำได้ไหมครับว่าตอนแรกมันเป็นแค่โครงร่างเปล่าๆ แต่ตอนนี้สิ มันเต็มไปด้วยตัวเลข เต็มไปด้วยข้อมูลเชิงลึกที่ได้มาจากการวิเคราะห์ ซึ่งมันกำลังบอกเล่าเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ข้างใน หัวใจของการอ่านแผนที่นี้เลยนะ คือการดูความเข้มของเส้นที่เชื่อมระหว่างกล่องต่างๆ ครับ การวิเคราะห์เนี่ยมันจะคำนวณค่าของแต่ละเส้นทางออกมาเป็นตัวเลข ซึ่งตัวเลขนี้แหละที่บอกเราว่า ปัจจัยหนึ่งเนี่ยมันส่งอิทธิพลต่ออีกปัจจัยหนึ่งมากน้อยแค่ไหน อ่ะ ลองซูมเข้ามาดูตัวเลขนี้กันครับ 0.3576 ตัวเลขนี้คือค่าที่เรียกว่าสัมประสิทธิ์เส้นทางครับ มันคือค่าความแข็งแรงของเส้นที่ลากจากปัจจัยที่ชื่อ ACM หรือที่ย่อมาจาก Achievement Motivation ก็คือแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์นั่นเอง ไปยังการเรียนรู้ด้วยการนำตนเอง แล้วตัวเลขนี้มันแปลว่าอะไร มันบอกเราแบบชัดๆ เลยครับว่า เจ้าแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์เนี่ยมีผลในเชิงบวก และเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ส่งผลต่อความสามารถในการเรียนรู้ด้วยตัวเองของนักเรียนมากที่สุดเลย เห็นไหมครับ นี่แหละคือคุณค่าที่จับต้องได้ของกระบวนการทั้งหมดนี้เลย โอเค จากปริศนาพฤติกรรมมนุษย์ที่มันดูซับซ้อน จนมาถึงข้อสรุปที่ชัดเจน ในส่วนสุดท้ายนี้ เราจะมาคุยกันว่า แล้วทำไมการสร้างแผนที่แบบนี้มันถึงสำคัญล่ะ ก็เพราะว่าหัวใจของมันเลยนะ คือการเปลี่ยนทฤษฎีที่มันดูเป็นนามธรรม จับต้องไม่ได้ ให้กลายเป็นแผนที่ของโลกความจริง ที่เราสามารถทดสอบได้ มันเหมือนกับว่าเราได้ใส่แว่นตาพิเศษที่ทำให้เรามองเห็นเส้นใยความเชื่อมโยงที่มันซ่อนอยู่รอบๆตัวเราเลยครับ สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ถ้าเรามีเครื่องมือที่สามารถสร้างแผนที่ของความเชื่อมโยงที่มองไม่เห็นได้แบบนี้ มีความสัมพันธ์เรื่องไหนอีกบ้าง ที่มันกำลังขับเคลื่อนโลกของเราอยู่เงียบๆ แล้วมันน่าจะถูกนำมาสำรวจเป็นเรื่องแรก มีพลังที่มองไม่เห็นเรื่องไหนอีก ที่มันควรค่าแก่การถูกทำให้มองเห็นได้